สวัสดีครับ ถนัดเดิน it ครับผม วันนี้ เราอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา อำเภอภาชีนะครับ เดี๋ยว เราจะพาไป ที่เที่ยวแห่งใหม่ เป็นที่เที่ยวลับนะครับ ลับมาก ซ้ายมือด้านนู้นจะไป หลวงพ่อ สมเด็จศักดิ์สิทธิ์นะครับจังหวัดสระบุรี ด้านขวาจะไปวัดตะโกนะครับ วัดตะโกประมาณ สามถึงสี่ กิโลถึง ส่วนหลวงพ่อสมเด็จศักดิ์สิทธิ์ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลนะครับ ส่วนที่เที่ยวลับ ยังไม่เปิดนะครับยังไม่เสร็จ แต่มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ สามองค์ด้วยกัน เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่า มีหลวงพ่ออะไรบ้างนะครับ อีกประมาณครึ่งกิโลถึงนะครับเดี๋ยวจะพาวิ่งไปชมครับ นะครับ ข้างทางมีไก่ย่างขายด้วยนะครับ ที่เที่ยวลับ จะอยู่ในหมู่บ้านนะครับ ชื่อว่าหมู่บ้านภาชีเสรีซิตี้โฮม จะอยู่อยู่อยู่ในเขตหมู่บ้านเลยครับ เช้าเช้ารถใหญ่เยอะมากนะครับ อย่าลืมมาออกกำลังกายกันนะครับ พี่น้องทุกท่าน วิ่งไม่ไหวก็ปั่นจักรยาน จักรยานไม่มีก็ เดินเอาก็ได้นะครับ วันละหนึ่งชั่วโมง นะครับดีต่อสุขภาพ นี่ ยังไม่ถึงทางเข้านะครับแต่ผมเห็นแล้ว แต่ไกลมาก เดี๋ยวพาไปทางเข้าครับ อันนี้ทุ่งนาจะปิดทางเข้าอยู่ครับ อย่าลืมตื่นมาออกกำลังกายกันนะครับ วิ่งก็ดี ปั่นจักรยานก็ได้ เดินก็ดีนะครับ ทุกอย่างการขยับ เป็นการออกกำลังกาย ดีต่อสุขภาพเรานะครับ พี่น้องที่รับชม อย่าลืมออกกำลังกายกันนะครับ ถึงทางเข้าแล้วครับ หมู่บ้านภาชีเสรีซิตี้โฮม ไม่มีป้ายบอกนะครับ นี่ครับทางเข้าหมู่บ้าน นะครับ อันนี้ป้าย น่าจะทำไว้ สำหรับรอการโฆษณา ครับ มีทำป้าย ไว้รอโฆษณานะครับ นี่ครับ ทางเข้าหมู่บ้านนะครับ นี่นะครับ นะครับ ทางนี้จะเข้าหมู่บ้านประมาณหนึ่งถึงสองร้อยกว่าหลังคาเรือนนะครับ ส่วนทางไป ที่เที่ยวลับนี่ครับ รับไม่รับดูลูกลังเลยนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ ไป ผมเห็นแล้วครับอยู่ด้านหน้า พื้นที่โล่งๆที่เป็นทุ่งอยู่เนี่ย ได้ฟังจากคนในพื้นที่เขาบอกว่า จะทำเป็นตลาดน้ำนะครับ
Oh, you're so funny.
ติดเสาไฟแรงสูงเลยนะครับ นี่นะครับ มีการพรวนดิน ด้านหน้าที่มองเห็นมีทุ่งทานตะวันนะครับ น่าจะลง ต้นทานตะวันนะครับ ครับ หมู่บ้านจะอยู่ ด้านข้าง ครับมีการวางท่อ นี่ครับ มีการวางท่อไว้แล้วนะครับ เดาเอานะครับว่าจะเป็นทุ่งทานตะวัน เพราะว่าด้านข้างๆก็มีทุ่งทานตะวันขึ้นมาแล้ว ครับ มีทางเดินไปด้าน ข้างนะครับแต่เราจะเดินลง มีทางเดินไปด้านข้างนะครับ แต่เราจะเดินลงทุ่งทานตะวันกันครับ นะครับ ถ้าลงหมด ทั้งแปลงนี่สวยมากเลยนะครับทุ่งทานตะวัน มีโป๊ะให้อาหารปลาด้วยนะครับ นี่ครับ มีอ่างน้ำ หน้าพระพุทธรูปนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปบอกว่าทั้งสามองค์ คือหลวงพ่ออะไรนะครับ ให้ชมบรรยากาศด้านข้างก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปด้านหน้ากัน ที่เที่ยวนี้ลับมากครับยังไม่เปิด ยังไม่มีโฆษณาหรือโปรโมทต่างๆนะครับ จะมีคนในละแวก ชุมชนอำเภอภาชีตำบลหนองน้ำใสเท่านั้นนะครับ ที่จะรู้ นะครับ นะครับ มีคนมาออกกำลังกายตอนเช้านะครับ นี่คือด้านหน้าครับ มีสามองค์ องค์แรกสมเด็จ พุทธจันโต พรหมรังสี องค์ที่สอง หลวงปู่ทวด องค์ที่สาม ครูบาศรีวิชัย ใหญ่มากครับ พามาดูใกล้ๆนะครับ สวยงามมากเลยครับ ด้านหลังจะเป็น รางรถไฟนะครับมีรถไฟวิ่งผ่านนะครับ นะครับ เดี๋ยวพาไปชมด้านบนนะครับ ยังไม่มีปิดทอง ยังไม่มีกราบไหว้นะครับ แต่ใครผ่านไปผ่านมาเข้ามาสักการะกราบไหว้ได้นะครับ ครับ นะครับ เตรียมพวงมาลัยดอกไม้ มาบูชากันได้นะครับ สามองค์ครับ นี่คือด้านหลังนะครับ มีรถไฟวิ่งผ่านนะครับ อำเภอภาชี ตำบลหนองน้ำใส หมู่บ้านภาชีเสรีซิตี้โฮมนะครับ เข้ามาสักการะกราบไหว้ได้นะครับ นะครับ มีสามองค์นะครับ สมเด็จพุทธจันโต พรหมรังสีนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับ ครูบาศรีวิชัยครับ มีอ่างน้ำ มีแพให้อาหารปลานะครับ มีทุ่งทานตะวันซึ่งกำลังทยอยปลูกอยู่นะครับ ที่เที่ยวลับ ยังไม่เปิดนะครับ ยังไม่เปิด ครับ พาชมเรียบร้อยแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัววิ่งกลับก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ มีที่ไหนจะนำเสนอ ติดตามกันด้วยนะครับ